สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 24 มี.ค. 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเมียหลวงนะครับที่ตามอาละวาดผู้หญิงที่เข้าใจว่าเป็นเมียน้อยนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ เป็นคุณครูนะครับ แล้วก็ทำเรื่องย้ายไปอยู่ที่สถานศึกษาแห่งหนึ่ง แล้วก็เนี้ยที่สถานศึกษานะครับ ก็จะมีผอ.ที่เป็นผู้ชาย ซึ่งจากคำบอกเล่าก็บอกว่าผอ.ก็เหมือนกับเข้ามา take care ดูแลเธอนะครับ ก็เหมือนเนียนๆว่าช่วยปรับปรุงห้องเรียนไหมช่วยเหลือนู่นนี่นี่นั่นนะครับ ก็คือถ้าเข้าประเด็นเลยก็คือ พี่หนุ่มก็ถามว่าเอางี้ หมาหยอกไก่หรือเปล่าอะไรเนี้ยนะครับ ประมาณนั้นซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่ามีอะไรประมาณนั้น แต่ว่า แล้วพี่หนุ่มก็ถามว่าแล้วไก่อะเล่นกับหมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือเจ้าตัวบอกว่า ก็ไม่นะครับ เพราะว่ามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็คบกันมา หลายปีแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนกับ ก็วางตัวดีแหละครับว่าพยายามไม่ยุ่งด้วยเพราะรู้ว่าทางผอ.มีภรรยาแล้วนะครับ แต่ เรื่องมันไม่จบแค่นั้นก็คือเหมือนกับเธอเริ่มจะโดนแบบ พอเหมือนกับผอ.มา take care เธอเป็นพิเศษนะครับ มันก็เริ่มมี ถ้าตามคำบอกเล่านะครับ มันก็จะเริ่มมีการ ซุบซิบนินทาเมาส์มอย แล้วก็แบบ เริ่มมีข่าวอะไรเงี้ยประมาณนั้นจนมันไปถึงหูของ ภรรยาของผอ.นะภรรยา แล้วก็เนี้ยทางภรรยาก็เหมือนกับ เธอเล่าว่ามีการแบบผอ.พยายามโทรไลน์หาเธอส่งสติกเกอร์หาแต่เธอ ก็ตัดปัญหาด้วยกันคือไม่อ่านเลย แล้วเหมือนกับทางภรรยาก็แบบไปอ่าน แอบดูมือถือสามีนะครับ ก็เห็นว่าโอเค เจ้าตัวไม่รับสายแล้วก็เจ้าตัวก็ไม่อ่านข้อความนะครับ ก็แบบเหมือนหาช่องทางโซเชียลเพื่อแบบติดต่อมาจนได้คุยกันนะครับ ว่า โอเค ฉันเห็นแล้วนะว่าเธอแบบไม่ได้อ่านไลน์นั่นนี่นี่นั่นนะครับ ก็เธอก็เลยตัดปัญหาด้วยกันแบบโอเคบล็อกไลน์บล็อกโซเชียลทุกอย่างที่แบบจะไม่ให้ติดต่อกันนะครับ แต่คือเรื่องมันก็ไม่จบ เพราะว่ามันก็ยังมี เหมือนกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่ยังเอาข่าว เสียหายหายไปบอกทางภรรยาของผอ.อยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเนี่ยไปแอบมั่นกันมา ไปแอบเปิดห้องนอนกันมา ไปกินข้าวกันมางันงี้งี้งันนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเหมือนกับมีการโพสต์โซเชียลว่าเนี่ยไปจับเมียน้อยที่ม่านรูดกันงี้งั้น แล้วก็เหมือนกับ พูดทำนองว่าเธอเป็นเมียน้อยนะครับ แต่ในความเป็นจริงคือมันมีเหตุการณ์การไปม่านรูดของผอ.จริงๆ แต่ผู้หญิงที่ไปจับได้ที่นั่นนะครับ คือไม่ใช่ตัวเธอนะเป็นผู้หญิงคนอื่น ก็โป๊ะไปแล้วหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น แต่เรื่องก็คือยังไม่จบอีก ก็มีการเหมือนกับตัวภรรยาผอ.เนี่ยบุกมาตบถึงสถานศึกษานะครับ แล้วก็ ไอจุดพีคของรายการก็คือเหมือนกับ มันจะมีการเปิดคลิปนะครับ แต่ก็เหมือนคลิปรถของ ภรรยา ขับไล่ตามนะครับโอ้โหฝุ่นตลบเลย แต่ก็เลยแบบเอ๊ะมันต้องมีที่มาอะไรก่อนนั่นนะครับ คือเขาเปิดคลิปก่อนแล้วค่อยมาเล่าคือเหมือนกับว่า ตัวเธอไปคาเฟ่แห่งหนึ่งแล้วก็เหมือนกับผอ.ขับรถตามมาแล้วแบบเหมือนจอดรถหันหน้าชนกันแล้วทางผอ.ก็เหมือนกับเปิดกระจกแล้วแบบฝากซื้อกาแฟแก้วหนึ่งถ้าถามก็คือเหมือนเนียนๆแหละว่าแบบ จะ นัดให้มาเจอกันแต่ก็คือเจอที่คาเฟ่ที่แบบริมถนนอะไรเงี้ยนะครับแล้วว่าซื้อกาแฟให้หน่อยเธอก็เข้าไปซื้อนะครับซื้อชากาแฟอะไรประมาณนี้แล้วก็ พอมาให้ก็คือทางผอ.ก็เหมือนกับเรียกให้มาขึ้นบนรถเธอก็แบบอยากคุยให้จบๆนะครับประมาณนั้นก็ยอมขึ้นรถไปด้วยแต่แล้วขึ้นรถไปได้แค่แป๊บเดียวปุ๊บตัวผอ.ก็เหมือนกับเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กหันมองกระจกหลังตลอด เธอก็สงสัยว่าอะไรและสุดท้ายก็คือตัวภรรยาตามมาจริงๆนะครับพอตามมาปุ๊บก็แบบ สามีก็ลงไปเธอก็เห็นท่าไม่ดีแล้วงั้นขึ้นรถกลับดีกว่ามันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนะครับว่า เธอก็พยายามขึ้นรถและล็อกรถก็แบบโดน ตัวภรรยาหักหูช้างนะครับกระจกมองข้างประมาณนั้น แล้วก็เธอก็ขับรถออกมา แล้วปรากฏว่าตัวภรรยาหลวงเนี่ยก็ ขับตามนะครับในรถในคลิปก็คือเหมือนจะเป็นกล้องหลังขับตามแบบฝุ่นตลบอย่างในหนังนะครับตามมาจนทันแล้วก็แบบพุ่งชนนะครับ ก็ชนท้ายเต็มๆแล้วก็สิ่งที่น่าหวาดเสียวของภาพในกล้องหน้านะครับก็คือเหมือนกับ เหมือนตัวพอรถเธอจอดใช่ไหมแล้วก็โดนกระแทกปุ๊บไอ้ตรงที่ห่างไปนิดนึงอ่ะคือถนนที่เป็นเลนที่จะพุ่งมาก็คือว่าถ้าชนแรงกว่านี้ จะทำให้รถเธอไปขวางรถคันอื่นและเธอจะโดนชนกระแทกซึ่ง 1เธอจะต้องได้รับบาดเจ็บแน่นอน2คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่กับเรื่องนี้ ก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยแน่นอนนะครับแต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น พอชนเสร็จปุ๊บตัวผอ.ขับตามมานะครับตัวภรรยาก็ลงมาปุ๊บมาอาละวาด ตัวสามีก็พยายามห้ามตัวผอ.พยายามห้ามนะครับแล้วก็ไม่จบก็คือเธอก็ใช้มือถือถ่ายนะครับก็คือมีการหักตัว อะไรที่ปัดน้ำฝนหักมาทั้งอันเลยครับแล้วก็ฟาดกระจกแตกฟาดกระจกหลังก็นู่นนี่นี่นั่นแล้วก็มีตำรวจมาเหมือนกับไกล่เกลี่ยมาห้าม ก็นึกว่าจบแค่นั้นปรากฏไม่จบนะครับคือหลังจากตำรวจไปแล้วเธอใช้คำว่าไม่แน่ใจว่าโดนไล่ไปหรือเปล่าหรือว่าเหมือนกับ รู้จักกันหรือเปล่าว่าถึงยอมไปอะไรเงี้ยประมาณนั้น หลังจากตำรวจไปปุ๊บตัวภรรยาเนี่ย ก็ตรงเข้ามาทำร้ายเธอนะครับเหมือนแบบมาต่อยปากอะไรเงี้ยจนแบบเหมือนเลือดเธอก็มีถ่ายไว้นะครับเป็นแบบภาพก็คือแบบเหมือนเลือดกบปากเลยประมาณนั้นก็เลยเป็นที่มาของการมาโหนกระแสวันนี้นะครับก็คือเธอไปขอความช่วยเหลือคุณกานต์จอมพลังซึ่งคุณกานต์จอมพลังก็คือพามาในรายการแล้วก็ให้เธอเปิดเผยในมุมของเธอแต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็คือเพื่อความแฟร์ก็พี่หนุ่มก็บอกว่าให้ตัวภรรยาผอ.เนี่ย ถ้ามีหลักฐานที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมีงานมั่นไปโรงแรมอะไรก็แล้วแต่เอามาเปิดเลยก็คือถ้ามัวไปรอขึ้นศาลนะการขึ้นศาลฟ้องชู้เนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีแต่ถ้าทางภรรยาหลวงเนี่ย หงายการ์ดมาเลยเนี่ยฉันมีหลักฐานทุกอย่างปุ๊บจบตึ้งคือคุณผู้หญิงที่บอกรายการคือแบบ มองหน้าใครไม่ได้ละเธอก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานเอามาเลยเธอพร้อมลาออกนะครับประมาณนั้นก็มีการเหมือนกับ พี่หนุ่มบอกตอนแรกยังโทรติดคุยด้วยนะครับแบบว่า เดี๋ยวรอฟังก่อนว่าทาง ครูผู้หญิงจะพูดว่าอะไรก็แต่พอพูดจบแล้วนะครับก็พี่หนุ่มพยายามติดต่อคือ ไม่รับสายแล้วก็ โทรอยู่นานก็ไม่รับนะครับแล้วพอรับก็คือก็พูดเหมือนเดิมว่าไปสู้กันในศาลประมาณนั้นก็ ซึ่งพี่หนุ่มก็เข้าใจมุมมองของพี่หนุ่มทนายแก้วแล้วก็คุณกันนะครับเหมือนกับว่าก็เนี่ยมันเจ้าตัวเนี่ยเขายอมแบบ มายืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงซึ่งถ้าคุณมีหลักฐานว่า เขาเป็นภรรยาน้อยจริงคุณก็เอามาเลยเปิดปุ๊บจบตึ้งเลยนะครับก็คือ ต้องโดนไล่ออกอะไรก็แล้วแต่สังคมตาหน้าอะไรก็ว่าไปมันคือเรื่องจริงอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าทางภรรยาผอ.ก็ไม่โฟนอินเข้ามานะครับประมาณนั้นมันก็เลยแบบ มีข้อสงสัยมีความแปลกอยู่ในนั้นว่าเธอเหมือนเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่าแล้วก็ด้วยความจากคำบอกเล่าของคุณครูแล้วก็บอกว่ามันจะมีเหมือนบางช่างยุอะที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยส่งสารซึ่งในสารที่ส่งไปมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุณกันก็จะมองในแง่ที่ว่า โอเค เวลาเกิดเรื่องอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่ไปคุยกับสามีคุณ ทั้งที่มันจะมีไอ้ที่เล่าไปก่อนหน้านี้ที่เรื่องม่านรูดใช่ไหมครับคือว่าอันเนี้ยมันก็เป็นตัวอย่างแล้วว่าสามีคุณเจ้าชู้ แทนที่คุณจะไปจัดการสามีคุณคุณจะมาจัดการ คนที่ สามีคุณไปจีบทำไมอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทางทนายแก้วก็ให้ เช็คให้ความรู้เรื่องกฎหมายนะครับก็หนึ่งเรื่องทางแพ่งก็คือเรื่องรถที่เสียหายครับอันนี้อีกฝ่ายต้องชดใช้แน่นอนส่วนทางอาญาก็เหมือนกับมีการทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ข่มขู่เพราะมันเคยจะมีโพสต์ที่แบบโพสต์รูป อาวุธนะครับแล้วก็มีตัวลูกกระสุน ว่าแบบ เนี่ยใช้อันนี้เม็ดเดียวจบทุกเรื่องเลยนะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการข่มขู่คุกคามแล้วก็รวมถึงพรบ คอมพิวเตอร์นะครับที่มีการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จว่าแบบเธอเป็นทางคุณครูเป็นน้อยนั่นนี่นี่งั้นทั้งที่แบบ มันไอตัวโพสต์ม่านรูดก็คือไม่ใช่เจ้าตัวอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ตัวแวดล้อมทั้งหลายแหล่อันเนี้ยทางคุณแก้วทนายแก้วก็บอกว่ามีหลักฐานหรือเปล่าถ้ามีก็ฟ้องได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับก็เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเหมือนกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมว่า ตอนแรกคนที่ดูรายการก็จะสงสัยว่าทำไมทางคุณครูนะครับเสียงแกแบบ สั่นๆแปลกๆนะครับจนสุดท้ายก็คือเหมือนกับน่าจะมีคอมเมนต์ทางบ้านนะครับถามพี่หนุ่มแล้วก็พี่หนุ่มแกก็เลยถามคุณครูนะครับก็เหมือนกับว่า ทำเหมือนเขาไปคุยกันช่วงเบรกอะไรเนี้ยก็เลยได้คำตอบก็คือที่คุณครูแกแบบเสียงสั่นๆเนี่ยเพราะว่าแกกลายเป็นโรค panic คือแบบ เหมือนตื่นกลัว หวาดระแวงใช้คำหวาดระแวงประมาณนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากทุกเหตุการณ์ที่แกเจอมาไม่ว่าจะเป็นแบบไปโดนตบที่สถานศึกษา โดนขับรถไล่ชนโดนทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยเลยทำให้ เหมือนเธอแบบสุขภาพจิตเธอเสียไปเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เป็นเรื่องที่แบบน่าเห็นใจถ้าเรื่องนี้มันไม่เป็นจริงนะครับก็ ประมาณนั้นเป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือคุณการบอกว่าเนี่ยมันมีการ ร้องเรียนไปถึงกระทรวงศึกษานะครับแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบซึ่งตอนนี้ทางตัวผอ.เนี่ยลาออกไปแล้วเมื่อ3 มีนาที่ผ่านมานะครับก็ทางทนายแก้วบอกว่าต่อให้ลาออกไปแล้วแต่ไอ้เรื่องที่มันเป็นความผิดเนี่ยมันก็สามารถเอาผิดย้อนหลังได้นะครับคือ ไม่แน่ใจว่าการลาออกครั้งนี้เพราะรู้ว่า เดี๋ยวมันทางเพราะว่าทางคุณครูที่โดนทำร้ายร่างกายมันแบบเหมือนมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็อีกมุมนึงก็คือเหมือนเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะครับว่า เนี่ยมันคือการเปิดโอกาสแล้วว่าให้ทาง ภรรยาของผอ.เนี่ยมาชี้แจงอะไรก็ว่ากันไปแต่ปรากฏว่า ไม่โฟนอินเข้ามานะครับคราวนี้คุณกายก็เลยบอกว่าไอ้การไกล่เกลี่ยเนี่ยมันคงจะยากแล้วเพราะว่า คุณทำเขาขนาดเนี้ยแล้วเขาเปิดโอกาสให้คุณแบบ เปิดไพ่มาคุณก็ไม่ทำอย่างเงี้ยก็แบบเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับว่า มันจะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่านะครับใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ